สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแนน Sister Nan นะคะ แล้วก็
เย้ สวัสดีครับนุชานะครับจากเอ่อ Happy Nucha นะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมห้องของ Sister Nan นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรอ่ะ เราคุยกันมาตลอดเลยคือหลาย ๆ คนเนี่ยส่งคำถามมาเนาะแล้วก็พี่แนนเนี่ยก็สอบถามกับนุชามาเยอะมากเหมือนกัน
อืม
เวลาที่เราเป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ย คนมักจะมีความกังวลอะไร แล้วก็วิธีการดูแลพื้นฐานยังไง
อืม
หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับผิวหนังของเราเนี่ยคือยังไงบ้าง คืออย่างนี้นุชาอยากรู้ก่อนว่าตัวพี่แนนเองเนี่ยที่ตอนแรกอะที่เราปรึกษากันช่วงเนี้ยคือตอนนี้ทำคลิปเรียลิตี้ใช่ไหมที่แบบว่าดูแลกู้ผิวแพ้ง่าย
ใช่
สิ่งที่เผชิญกับตอนนี้คือปัญหาผิวที่เกิดขึ้นคืออะไรอะ
ใช่ ถ้าโดนอะไรนิดหน่อยก็จะแสบระคายเคืองแม้แต่แค่เราแบบล้างหน้าสิ่งที่เราเคยใช้มาปกติหรือครีมบำรุงชุดเดิมที่เราเคยใช้เนี่ยค่ะก็จะรู้สึกว่าแดงหรือว่าแบบมีการแสบเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยแล้วก็มีสิวเกิดขึ้นมาด้วยนะคะเป็นของแถมเลย
อืม เออซึ่งจากที่ดูสภาพผิวใกล้ๆอ่ะเออส่วนมากมันจะมีสิวตรงเออตรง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 บริเวณที่เขาเรียกว่าแบบแนวตรงจมูกหรือว่าผิวที่มัน
อืม
sensitive เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าใกล้ๆใกล้ๆก็ได้
อืม
มันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะแต่ส่วนมากมันจะเป็นผดผดผดเนาะแล้วก็มีอาการตรงคางๆอ่ะให้ดูทุกคนดูคางเออมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหมทุกคนแต่แต่ของนุชาส่วนมากมันจะขึ้นตรงบริเวณที่แบบตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ อืม
ช่วงตรงเนี้ยซึ่งตอนนี้มันมันเริ่มหายไปละเดี๋ยวนุชาจะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงซึ่งสาเหตุหลักๆเลยอ่ะที่เกิดขึ้นคืออะไรอะครับ
ภาวะที่เรียกว่าผิวเราเสียสมดุล
อืม skin barrier มันเสื่อมก็คือหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า
อืม ใช่
skin barrier หรือว่าชั้นผิวอ่อนแอคืออะไร ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างที่นุชาเคยรีวิวไปในช่อง Happy Nucha ด้วย แล้วก็พี่แนนเองก็เคยพูดถึง skin barrier ก็คือมันเหมือนกับกำแพงอ่ะเป็นปราการด่านชั้นผิว
อืม
ซึ่งพอเวลาที่ผิวเราอ่อนแอ
อืม
มันจะส่งผลกระทบทำให้แบบเอ้ยเกิดผดเกิดสิวอุดตันเกิดสิวอักเสบ
ใช่ใช่
ซึ่งหลายๆคนสังเกตใช่ไหมคะว่าอย่างพี่แนนเองก็เป็นใช่ไหม
ใช
ถ้าช่วงไหนที่เราแบบตากแดดมลภาวะทางอากาศ
่
พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดแบบมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยอะไรอีกครับที่ที่มันเกิดขึ้นสำหรับพี่แนนเอง
เรานอนดึก
อืมมีผล
เกี่ยวกับการทานอาหารด้วยค่ะช่วงนี้คือยอมรับเลยว่านอนดึกมากแล้วก็ทานอาหารที่แบบไม่ไม่ถูกหลักสักเท่าไหร่นะคะมันก็เลยทำให้ผิวเราอ่อนแอได้เร็วเกิดการอักเสบข้างในมันก็เลยมีอาการอื่นๆเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม ปัจจัยเรื่องการทานอาหารสำหรับส่วนตัวนุชานุชาว่ามันมันมีผลกระทบแม้กระทั่งคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายคือคนที่มีปัญหาเรื่องสิวผิวแพ้ง่ายเนี่ยอันนี้เราจะทราบกันอยู่แล้วว่าอาหารที่มันเป็นตัวกระตุ้นอย่างเช่นน้ำตาลบิงซูหมูกระทะหมูกระทะก็คือเป็นไขมันเนาะแล้วก็หมู่สามชั้นบางคนก็แบบกินเบคอนนั่นนู่นนี่กินลูกชิ้นอะไรเงี้ย
ใช ใช่ ใช่
ซึ่งถ้า กินแบบนานๆทีอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบกินทุกวันบางคนแบบติดชาไข่มุกเอ่อน้ำอัดลมอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ ใช่ จริงพอปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คางมาก่อนเลย อันนี้คือสัญญาณบอกเลยว่าเรารับน้ำตาลมากเกินที่ร่างกายเราจะต่อสู้ได้แล้ว
ใช่ ใช่ก็อันเนี้ยมันเป็นคำถามที่หลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยสาเหตุหลักๆมันเกิดจากพวกเนี้ยก็คือทบทวนเลยก็คือปัจจัยทางมลภาวะทางอากาศอาหารความเครียดการนอนดึกอันเนี้ยมีผ่ลหมดแล้ววิธีการแก้ไขล่ะช่วงนี้พี่แนนทำอะไรบ้างเห็นเมื่อเมื่อเช้าอะไรบอกว่าใช้เบนแซคอะไรนะ
ใช ใช้เบนแซกทาบริเวณที่เป็นสิวก็พอนะคะ
อ๋อ สิว อืม
ตรงไหนไม่มีสิวไม่ต้อง แต่ถ้าใครเป็นหลายๆจุดทั่วหน้าก็ทาทั่วใบหน้าก็ได้
อืมอืมอืม
ถ้าใครไม่เคยใช้เนี่ย ทาทิ้งไว้แค่สิบนาทีก็พอนะคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นยาเหมือนเหมือนเป็นตัวทาก่อนล้างหน้ามันจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ฆ่าเชื้อเซียกเน่เนาะที่มันเป็นสาเหตุของการอุดตันอักเสบต่างๆซึ่งนุชาก็เคยพูดถึงไปแล้วเราก็เคยคุยกันเนาะแต่หลายๆคนเนี่ยถ้าใช้ต่อเนื่องไปนานๆอาจจะทำให้ชั้นผิวอ่อนแอได้ดังนั้นก็คือแบบอาจจะคุมระยะนึงแล้วก็ปรับไปใช้ตัวอื่นเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่บ่อยมาก ใช่ค่ะเมื่อฆ่าเชื้อสิวได้นะคะ
เรา
เราก็ต้องมีการลดอักเสบของผิวด้วย อาการบวมอักเสบหรือว่าแดงเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
เออ อืมแล้วก็อะไรอีกกันแดดเราก็ต้องใช้ปะ
ใช่ค่ะมีสำคัญมากเลย
กันแดด
เรียกว่าแนนพูดบ่อยเกือบทุกคลิปเลยนะคะเรื่องการทาครีมกันแดด
อ่า
หลายคนจะกลัวว่าจะอุดตัน ไม่ต้องกลัวนะคะ
อืมอืม
ขอเพียงแค่เลือกให้ตรงกับสภาพผิวก็คือผิวแพ้ง่าย ใช้กันแดดแบบธรรมดาไม่ผสมรองพื้นนะคะมันจะได้ไม่อุดตัน
อืม เขาเรียกว่าเอ่อ physical
อ่าใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ซึ่งบางคนก็ใช้แบบ chemical ไม่ได้เพราะว่า base ของ chemical ส่วนมากมันจะมีน้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยมารบกวนผิวเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องสิวจริงๆถ้าเราใช้กลุ่ม
ใช่ อืม
oil อันนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายเป็นสิวอุดตันง่ายซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยน้ำมันอันเนี้ยมันใช้ได้เอาจริงๆแล้วอ่ะเราทดสอบกันด้วยส่วนตัวของเราเองแล้วก็สภาพผิวของคนในประเทศไทยซึ่งมันอยู่ในภูมิศาสตร์ที่ร้อนชื้นอ่ะมันไม่ได้จำเป็นที่จะเราจะต้องเอาน้ำมันมาทาบนผิวหน้าของเรา
ใช่
มันมีทางเลือกมีมอยเจอไรเซอร์มีวิธีการอื่นที่ดีกว่าเยอะแยะมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน scope หน้าอีกทีนึงแล้วมีอะไรอีกที่คนถามมาเยอะแล้วเอ้ยมันจะหายนานมันมันจะใช้ระยะเวลานานไหมเออ
อ่าใช่เรื่องการคาดหวังผลเนี่ย
อืม
คือแนนเข้าใจนะคะว่าเราเจอปัญหาปุ๊บอยากดีขึ้นเร็วๆอย่างน้อยทาปุ๊บพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วผิวเรามันจะมีกลไกในการซ่อมแซมอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
no
เหมือนสิวเรากว่าจะเกิดการอุดตันอ่อนแอลงเนี่ยมันก็สะสมมาเรื่อยๆเช่นกันนะคะ
อืม
ก็คือขอเพียงแค่เราเลือกวิธีการรักษาให้ถูกทางแค่นั้น แล้วก็ใจเย็นๆสบายๆความเครียดก็มีผลเหมือนกัน การใจร้อนกังวลเกินไปนะคะ มันก็ไปกระตุ้นให้ความอักเสบของผิวมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ มันเกิดจากอนุมูลอิสระข้างในนั่นเอง
คนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายอ่ะขั้นต่ำเลยกว่ามันจะดีขึ้นประมาณเกือบเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
เกือบเดือนแล้วก็ถ้ายิ่งตอนนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยคือตอนนี้นุชาไปเที่ยวที่เชียงรายเชียงใหม่มาแล้วทีเนี้ยฝุ่นควันเยอะมากทุกคนแล้วก็มันเจอ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
อืม
สิวผดขึ้นสิวอุดตันขึ้นอันเนี้ยเราก็ใช้ตัว skincare เวชสำอางไปเพราะว่านุชาเป็นผิวแพ้ง่ายมากแล้วประกอบกับที่เราไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวมาเนาะ
อืม
มันก็จะใช้กลุ่มของเบนแซค benzoyl peroxide ไม่ได้นะครับดังนั้นก็จะต้องใช้กลุ่มเวชสำอางกลุ่ม
อืม
tea tree oil หรือว่า salicylic acid หรือว่า B เอ่อ บี เอช เอ พี เอช เอ แอล เอช เอ อะไรเงี้ยแทน
อืม
ก็มันก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งเออว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ
ใช่ เราทั้งคู่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายก็คืออยากมาเป็น
เออ กำลังใจทุกคนแล้วก็เราสามารถมั่นใจเลยว่าเราสามารถควบคุมได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่หายขาด
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรามั่นใจว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นได้เวลาที่เราไปข้างนอกนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยมั่นใจได้แน่นอนเนาะ
อืม ใช่
ฝากไว้สำหรับใครที่แบบอยากปรึกษาสิวเออหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษานุชากับพี่แนนได้เลยนะครับทุกคนก็จะแบบมีองค์ความรู้เหมือนกันนะครับแล้วก็เราทำงาน
อืมค่ะ
ร่วมกับทีมแพทย์แล้วก็มีเพื่อนๆทีมแพทย์เนี่ยมาช่วยให้คำแนะนำด้วยในเพจอะไรเงี้ยก็จะได้ตอบคำถามครบทุกคนเนาะก็ฝากไว้ถ้าสมมติว่าอาการมันหนักจริงๆอ่ะเราช่วยไม่ได้จำเป็นต้องใช้ยาอะไรเงี้ยหรือว่าจะต้องพบแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางจริงๆอันนี้เราก็จะต้องบอกแจ้งตรงๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม บอกตรงๆใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนหายแล้วกันนะครับก็ฝากไว้อย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์เอ่อช่องช่อง ช่อง Sister Nan ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊าย